ตรงนั้นเป็นที่บ้านเกิดของ พระสารีบุตร พระสารีบุตรนั้นท่าน หลังจากที่ ท่านมาเกิดแล้วก็ส่วนพระโมคคัลลานะอยู่ห่างอย่างนี้ไป6 กิโลครับบ้านเกิดของท่านนะครับ ทีนี้พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็เป็นเพื่อนกันเพื่อดูแลกัน จนได้ ฟังธรรมแล้วก็ได้บวช ทีนี้ พระสารีบุตรเนี่ยท่านมีน้องอยู่6 คน สุปจาราศรีสุปจาราแล้วก็เรวัต ท่านก็บอกภิกษุไว้บอกว่า ถ้าน้องของข้าพเจ้ามีความประสงค์จะบวชเนี่ย ให้บวชได้เลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า แม่ของท่านเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ลูกบวช เพราะว่าทรัพย์70 โกฏก็คือ700 ล้านเนี่ยยังไม่มีคนใช้ จะทำยังไง ท่านก็มีความประสงค์อยากจะให้ลูกเนี่ยทั้งหมด สุดท้ายลูกสำเร็จอรหันต์ทั้งหมด อรหันต์ทั้งหมดครับ แม้แต่เรวัตเนี่ยซึ่งอายุ7 ขวบเนี่ยแม่ให้แต่งงานตอนอายุ7 ขวบ เพื่อจะรักษาแต่ทีนี้วันแต่งงานเนี่ยก็ ท่านก็ เป็นคนฉลาด ก็เห็นคนข้างๆที่เขาเวลาเขาแต่งงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม ผู้ใหญ่นั้นก็ฟันปลอมหลุดแล้วก็เลยถามว่า เมียภรรยาของข้าพเจ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับยายนี้ไหมเป็นกับคนนี้ไหม เหมือนกัน เสร็จแล้วท่านก็เลยทำทีเป็น เวลาเขาส่งตัวไปบ้านเจ้าสาวเนี่ย ท่านก็ทำทีเป็นปวดท้อง ทีนี้หน่วยสวาท safety guard เนี่ย พออันนี้มันทำทีถ่ายบ่อยๆก็ท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าพเจ้าตามไป ตามไป ทีนี้พอพวกนั้นเผลอท่านก็วิ่งไป16 กิโล ไป16 กิโลไปขอบวชพระสงฆ์ไม่ให้บวช เพราะว่า เป็นเด็กด้วยแล้วก็พ่อแม่ไม่อนุญาตครับ ทีนี้ พี่ชายท่านก็เลยบอกว่าพี่ชายข้าพเจ้าอนุญาตแล้วให้บวชได้ พอท่านบวชแล้วเนี่ย ก็ วิ่งไปอีก16 กิโลไปอยู่ที่ป่าสแก ทีนี้ท่านก็ พระสารีบุตรทราบข่าวว่าน้องชายบวช จะมาหาน้องชายแต่พระพุทธเจ้า ไม่อนุญาตบอกว่าสารีบุตรอย่าเพิ่งไปเลยเพราะน้องชายท่าน ยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ กลัวว่ามาคุยกัน ท่านก็เลยยังไม่อนุญาต ทีนี้พอในช่วงในพรรษาเนี่ย เณรเรวัตเนี่ย สำเร็จอรหันต์ เณรนี่สำเร็จอรหันต์ได้ครับ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าประมาทของสี่อย่างครับ 1ภิกษุ 2พระราชา 3ไฟ 4งูพิษ ห้ามประมาทครับ สามเณรที่อายุ9ปีเนี่ย7ปีเนี่ย สำเร็จอรหันต์มีอยู่9รูปครับ1ก็คือเรวัต แล้วก็สุมาณสามเณรบัณฑิตสามเณรเกศิละสามเณร องค์อื่นจำไม่ได้ ราหุลนี่ เป็นพระครับเป็นพระแต่ว่าเป็นเณรองค์แรกเฉย เสร็จแล้วเนี่ย พอออกพรรษาแล้วเนี่ยก็ท่านก็ พระพุทธเจ้าบอกว่า สารีบุตรบอกภิกษุทั้งหลายใครจะไปสำนักของพระเรวัต เราจะไป พอ ประกาศภิกษุ500ตามไป พระสารีบุตร บอกว่าถ้าไปทางตรงเนี่ยทางตรงนี่30 โยชน์ โยชน์หนึ่ง16 กิโล จะไม่มีคนใส่บาตร ถ้าไปทางอ้อม60 โยชน์มีคนใส่บาตรพระพุทธเจ้าจะเดินทาง ไปเส้นไหนพระเจ้าค่ะ ถามว่าพระศรีวลีมาไหม พระศรีวลีมาไปทางตรงเลย เพราะศรีวลีเนี่ยเทวดาจะมาใส่บาตร พระศรีวลีเนี่ยเป็นผู้เลิศในลาภสักการะในสมัยก่อนท่านเคยถวายน้ำผึ้งครับ ถ้าใครอยากเป็นศรีวลีสองก็น้ำผึ้ง
เอาไปแล้ว2 ขวด
2 ขวดไม่เชื่อหรอกไม่ได้ฉันเลย <laughs> ฉะนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็ ท่านก็ ปฏิบัติจนน้องชายบวชสำเร็จหมดนะครับท่านก็ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนะครับ จำพรรษาที่45อันนี้ฉบับย่อสุดเลยนะ ท่านก็พิจารณาว่าพระพุทธเจ้ากับพระสาวกใครจะนิพพานก่อน ก็เข้าสมาบัติดูจึงรู้ว่าพระสาวกจะนิพพานก่อน ท่านก็ขอลาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ถามว่าสารีบุตรท่านจะไปนิพพานที่ใด ข้าพเจ้าจะ กลับมาตอบแทนบุญคุณแม่เอาลมหายใจมาคืนแม่ให้ได้ ดูดิ พอมาถึง ตรงนี้ครับแม่ดีใจดีใจแต่ท่านถ่ายเป็นเลือดครับถ่ายเป็นเลือด จึงได้ บอก